สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อนี้สาวาก็เดินทางมาบ้านโคกใหญ่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวาก็สิมาเปิดใจสาวแม่ฮ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูกมีหยังหรือบ่เนาะก็สิไปสอบถามพร้อมๆกันได้พ่อแม่พี่น้องเลย ว่าสาวเพิ่นชื่อแนวใดแนวใดก็สิไปถามนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮาก็จะไปสอบถามพร้อมๆกันเลยว่าสาวคนซื้อหยังเนาะ เพิ่นมีลูกจักคนเนาะเฮาก็สิไปถามกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
บายด
สบายดี
มาฮอดกันแล้วเนาะสบายด
สบายดีเนาะ
สบายดีสบาย
ี
ก็
ดี
ทางน้องเพิ่น
เฮาก็มาฮอดหมองฮอดบ่อนเป็น
ฮอดกันแล้วเนาะ
โดย
ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่เฮาระดับแรกเขาก็สิถามก่อนเนาะว่าเพิ่นซื้อหยังเนาะ
โดยทักเพิ่นถามชื่อเพิ่นก่อน
ศิลา
ซื้อศิลาเนาะ
ดา
โดย
ซื้อลาซื้อก็ได้เนาะ
เออโดยโดย
สีดาเนาะ
เอ้ยด่าก็ได้เนาะ
โดยโดย
ลา
โดย
ลาก็ได้
อายุจักปีแล้ว
เศร้าปลาย
ปลายปลายเท่าไรปลาย
เข้าไปไปเท่าใด
เศร้า ประมาณเศร้าเก้าแหละ
โอ
โอ้
อายุสิบเก้าปีเนาะ
้โดยโดยโดยก็เก้าปีไปพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดย
เป็นจังไดมีครอบครัวแล้วบ่
ยังโดย
ยังบ่มี
ยังบ่มีครอบ
ยัง
ที่ผ่านมาเด้
แบบเคยมีบ่
ที่ผ่านมาเคยมีแล้ว
มี มีแล้วแต่ว่าเลิกกัน
โอ
โอ้
เลิกกัน้เนาะ
โดย
โดย
ก็เคยมีแต่ว่าเลิกลาไปแล้วเนาะ
เลิกกันโดย
ตอนนี้ก็โสดเนาะ
ตอนนี้โสด
โดย โสด
มี
อืม
คือเอื้อยนี่เลิกลานี่มีลูกหรือบ่คือบ่มี
มีลูกเลย
มีแล้วคนหนึ่ง
โอ
โอ
แต่ว่า
้
้
ตายไป
โอ้
เสีย
โอ้เพิ่น
เสียไปแล้ว
ชีวิตเนาะ
เสีย
โดย
เพิ่นเสียไปเนาะ
โอ้โอ้โดย
ก็ตอนนี้
ก็
โดยโดย
ตอนนี้ก็บ่มีลูกเนาะ
เสียใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ถือว่ายังโสดอยู่ตอนนี้
โสด
โดยโสดก็ยังบ่มี
<laughs> บ่มีหยังเลยตอนนี้
โดยโดย
ลูกเนาะเพราะว่าลูกเอื้อยเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะ
บ่มีลูก
โดยเสียไปแล้ว
แม่น
เสียโดนนานแล้วบ่เอ่ย
สามปีแล้ว
โอ
โอ
โอ้ย้
้
โดย
อ่า
เลิกกับผัวมาได้จักปีแล้วเลิกกับผัวเจะมา
สาม
สาม
โดยโดย้
โอ ย
โดย
ลูกตายปุ๊บก็แม่นเลิกกันเลย
โอ
โอ้
้
โดย
ลูกเสียก็แยกทางกันเลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
โดย
ไผแยกก่อน เพิ่นหรือว่าเจ้า
อันนี้แหละอันว่าข่อยเนี่ยเลิกก่อน
โอ้เจ้าเลิกก่อน
โดย
โดยโดย
สาเหตุเป็นมาได้หลายแน่เนาะ
มันแบบคือหมู่ปะห่างกันแหละ
โอ้
แบบคือหมู่ปะกันนั่นแหละ
บ่เข้าใจกัน
โดย
โอ
โอ้ก็สาเหตุก็ความบ่เข้าใจกัน
้
บ่
เนาะ
แม่นแม่นเป็นเรื่อง
เข้าใจกัน
โดย
ปกติเนาะ
โดย
โดย
อืมไปเลิกกันมา
แบบมันก็มีบ่เข้าใจกันก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
อ่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่บ่เลิกกันนะครับ
ก็เลยได้แยกทางกัน
บ่
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
เพราะว่ามันก็ผ่าน
หรือว่าเพิ่นเฮ็ดให้อิ่มให้เบื่อเปิดหน้าว่าแบบใด
มันคิดมันอยากอิ่มเองนี่แหละมันอยากเบื่อเองนี่แหละ
โอ้เบื่อเองเนาะ
โดยโดย
เบื่อก็บ่มีความคิดฮอดคิดหยังไปเลยเนาะ
คือเพิ่นก็เป็นคนบ้านใดเอ่ย
บ้านเฮานี่แหละ
โอ้คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันเนาะ
คือตอนนี้เพิ่นก็มีครอบครัวใหม่แล้วบ่คือหยัง
โดยโดย
ยังแต่
อ๋อเพิ่นก็ยังคือกัน
แต่ว่าเขาไปทำงานน่ะ
อ๋อเพิ่นไปทำงานอยู่ไทย้เนาะ
โอ
โดยโดย
โดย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 
อ๋อ
แต่เจ้าก็บ่ได้ไปไทยเลยบ่ก็แต่เลิกกับ
บ่ได้ไป
โอ้
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านเลยเนาะแต่อยู่บ้านก็อยู่กันแต่คนครอบครัวจ้ะนะ
โดย หาคนแหละหาคน
โอ้
พ่อแม่น้องแบบนี้บ่
หาคนอยู่นำกันเบิดเลยบ่
โดย โดยโดยอยู่นำ
โอ
จะ
้
กัน
อยู่นำพ่อนำแม่บ่หรือว่าอยู่เรือนเจ้าของ
อยู่นำพ่อนำแม่น่ะเฮือนเจ้าของก็ยังบ่มี
โอ้ยังบ่มีอยู่
โอ้ยังบ่มีเนาะ
โดย
อืมอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
อยู่นำพ่อแม่น่ะ
ยังไม่ได้สร้างอย่างเนาะ
โดย โดยโดย
โดย ตอนนี้ทางน้องบุญน้องศิลาเนาะ
โดย
โดย
โดยน้องศิลาเพิ่นก็ยัง บ่มีเรือนมีชานอยู่ยังอยู่
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีผู้บ่าวมาจีบมาจีบมาร่มอยู่บ่
อาศัยอยู่นำพ่อแม่เนาะ
บ่มี
โอ้บ่มี
บ่มีโอ
บ่มีเนาะ
ก็อยู่เป็นโสดไปเรื่อยๆเลยเนาะเอื้อยเนาะ
้
โดยโดย
ก็หัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะเอื้อยเนาะหัวใจ
โดย
โดย
ก็ว่างเนาะเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เลิกกับอันแฟนมาก็ยังบ่มีว่าผู้บ่าว
ตอน
ยังบ่มี
เออบ่เคยบ่ยังบ่เคยมีเลยเนาะ
อือยังบ่มีไผ
เอื้อยก็บ่ได้แบบ
มีไผมาจีบมาร่มเลยเนาะ
โดยโดยโดย
อือบ่มีบ่มี
คิดฮอดเพิ่นก็บ่ได้คิดบ่
อือ
แล้วก็แบบว่า
ถ้าตอนแบบเลิกแรกๆก็คิดฮอดอยู่บ่
แต่เขาสิถามว่าเจ้าอันสิพร้อมเปิดใจบ่เนาะเขาสิถามเจ้านี่เนาะ
เปิด
เปิด
เปิดใจเนาะ
โอ้ก็เปิด
โดย
พร้อมเปิดเนาะ
อยู่เนาะ
เพิ่นพร้อมเปิดใจเนาะเพื่อนพี่น้องเขาสิถามเพิ่นพ่อว่าเปิดใจนี่ผู้ว่าฟังไทยฟังลาวหรือว่าต่างประเทศเวลาเจ้าก็สิจีบดมไล่เบิดบ่
ทาง
ได้เลย
ได้เบิดเนาะ
อืมลมได้เนาะ
โดย
คันเรื่องอายุได้เอื้อยอายุเพิ่นแบบ
เรื่องอายุ
อายุประมาณประมาณสี่สิบสามสิบก็ได้
จำกัดอายุหั้นนะ โอ้สี่
โอ้
ประมาณนี้เนาะ
สิบลงมาอันสามสิบขึ้นไปซะเนาะสี่
เออเออเออ
แม่น
สิบห้า
เออเออ
สามสิบห้าสี่สิบเนาะ
โดย
ก็รับได้เนาะเพราะว่า
โดย
โดย
อืม
สี่สิบปลายก็ยังรับได้อยู่เนาะ
โดยโดย
โดยแบบพอเพิ่นยังสร้างยังสานำเฮาได้เนาะ
โดย
โดย
อืมอันนี้ว่าสาวตัวเปรี้ยวอีหลีเนาะ
โดย
บ่มีหยังเลยคือ
โดย
สมมติ
ว่าเอ่อ
โดย
ว่าผู้ว่า
ลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีเนาะ
ผู้ว่าอยากเอาไปไทยไปหยังแบบนี้สมมติว่าชาวผู้ว่าข้างไทยเพิ่นอยากเอาไปอยู่น้ำเจ้าก็สิไปน้ำเพิ่นอยู่บ่
ไป
ไปด้วยเนาะ
เพราะว่าเอื้อยก็บ่ได้
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีลูกมีหยังบ่ต้องเป็นห่วงหยังเนาะ
มีหยังอยู่ทางบ้านเนาะ
โดย
แม่น
โดยแบบโสดเปลี่ยวเลยเนาะแบบบ่ได้มีหยังให้เป็นห่วงเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็เพิ่
โดยโดย
เพิ่นก็อยู่เพิ่นมีอยู่น้ำเนาะ
นมีคนอยู่นำบ่มีคนดูแลอยู่บ่พ่อแม่
น้องบ่อยู่น้ำ
อันละฮะ
มีน้องบ่อยู่น้ำพ่อแม่
เออมี
ก็
อ๋อแบบเพิ่
พี่น้อง
มีน้องสอง
น
ก็มีหลายคนอยู่เนาะ
คน
โดย
โดย
เพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็มีคนดูแลอยู่เฮาก็บ่ได้เป็นห่วงเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
เลย
ก็สามารถไปนำได้เนาะ
โดย
แม่น
โดย
คันคือเพิ่นอยากมาหลิ้นมาเที่ยวนำก็ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่เอ่ย
เออโดย
ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดยโดยโดย
เจ้าเจ้า ยินดีต้อนรับอยู่ถ้าทางอ่าหนุ่มๆคนไหนเนาะเห็นนะเนาะ <laughs>
เลย
โดย
อยากจะมาเที่ยว
โดย
หรือว่าอยากจะมาอ่าหาดินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โดย
ก็
โดย
มาได้พ่อแม่พี่น้องในทางบ้านน้อง
มาเล่นได้เนาะ
โดย
ศิลาเพิ่นเนาะ
เลย
ก็พ่อน้องคนหน้าก็สิพามาคือเก่าแหละ
เลย
โดยก็
<laughs> พามา
แต่ว่าฮะ
ยินดีพามาเนาะ
แต่ว่าเขาสิถามว่าเพิ่นน่ะมีโทรศัพท์ใช้หรือบ่เนาะ
โดย
นั่นแหละเนี่ยบ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์เออมีบ่ โอ
โอ้
อ๋อ
้บ่มีเนาะ
กดปุ่มก็หยังก็บ่มี
บ่มีหยังเลย
โอ้ว่าง่ายก็
อยู่
โดยโดย
บ่มีช่องทางการ
โตขึ้นโลกก็ยังมีหยัง
อยู่ละล่าเนาะบ่ได้มีแบบ
ติดต่อเลยเนาะ
โดยโดย
โทรศัพท์สื่อสารเนาะเสมอนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดย
อืม
แต่มีตะกี้แต่ว่าใช้นำกันนั้นเลิกกันแหละหย่ากันเลย
โอ
โด้ยก็บ่ได้ใช้หยังเลยบ่ได้ติดต่อหยังเลยเนาะ
นั่นแหละล่ะที่ว่า อ่าผู้ว่าบ่มีเลย
โดย
เพิ่นก็บ่มีผู้เว้าหยังเลยเพราะเพิ่นก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะ
จะมีคนลาวอยู่นี่เนาะ เพราะว่าสมัยนี้เนาะถ้าอาจจะมี
โดย
ถ้าบ่เล่น
ผู้บ่าวก็ต้องมีโทรศัพท์นำเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
โดยสมัย
ถ้ามี
โดย
นี้ต้องมีการติดต่อ
โดย
ถ้ามีโทรศัพท์แล้ว
เนาะ
แม่น
แม่นมีผู้บ่าวเนาะ
โดย
โดยโดย
เพิ่นก็ขาดกันการสื่อสารก็เลยแบบ
แม่น
โดย
อยู่แบบละล่าอยู่แบบ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
เกี่ยวข้าวหาบข้าว
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเวียกบ่นี่
โดย
โดยเฮ็ด
โอ้
โอ้
เฮาก็รบกวนเวลาเพิ่นนะซะ
โดย
<laughs> ตัวเป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเออบ่เป็นหยัง
น้องพลอยเนาะ
บ่เป็นหยัง
ก็เกี่ยวข้าวก็ใกล้แล้วแล้วบ่เอ่ย
ทาง
ยังยังหลาย
เอาก็จะได้
ยังหลายติ
บ่แล้วง่ายดอก
เปิดใจให้หนุ่มๆได้
โดยก็ยังเหลือหลายอยู่
เข้ามาหาขึ้นเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
คันเพิ่นคันผู้ใดใจดีก็สามารถมาซอยเอื้อยเพิ่นเกี่ยวข้าวได้เนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นพี่น้อง
โดยยังหลายบ่แล้วง่ายดอก
โดย อืม บ่ได้ง่ายแล้วอะ
อืมโดย
ก็ยังอีกหลายเอื้อยเพิ่นก็สิบ่แล้ว
เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
ง่ายเนาะ
เนาะถ้าผู้ใดอยากร่มอยากคุยก็ร่มได้เนาะ
ลมกันยากบ่มีโทรศัพท์อันนี้
โอ้
<laughs> ยากแต่บ่มีโทรศัพท์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเดี๋ยวพอน้องคนหน้าสิพามาดอกถ้าบ่มีโทรศัพท์
เออเลยเลยเลย
โดยถ้าเพิ่นอยาก
พามาเด่น
โอ้ย
มาหาแท้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ
บ่มีโทรศัพท์ยากกันแหละ
โดยโดยโดย มาหาตัวเป็นๆแล้วเนาะ
เอฟซีคนใดสนใจเนาะ
มาหาฮอดเฮือน
โดยเลย
โดย
โลด
ติดต่อได้ติดต่อทางทีมงานเขาก็ได้ให้พา
เลย โดย
แม่น
มาเด่นน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
โดยเลย
โดย
ทีมงานเขาก็
ก็มาสัมผัสตัวเป็นๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
สิเป็นสะพานหักหรือว่าสะพานบุญให้ได้เนาะ
โดย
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 เพราะว่าทางทีมงานของเราก็รับแบบนี้อยู่แล้วแหละเนาะ
โดย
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 ก็สามารถพามาได้เนาะผู้ใดอยากมาหาเอื้อยเพิ่นก็เนาะ
โดย โดย
มาลิ้นมาหัวน้ำเอื้อยเพิ่นได้เอื้อยเพิ่นก็ยินดีต้อนรับพ่อพี่น้อง
โดย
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 ถ้าทางเอฟซี
ก็ยินดีต้อนรับ
หรือว่าอ่าหนุ่มๆคนใดเนาะชอบหรือมักน้องคนนี้เนาะก็สนใจก็ติดต่อมาทางช่องอ่าพอน้องคนหน้าน้องพลอยน้องวาดได้พ่อแม่พี่น้องไว้
โดย
โดย
ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าขึ้นก็อยู่
โดย
โดย
แบบชาวบ้านๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ้าน
แม่น
เนาะก็
นี่แบบบ่มีโทรศัพท์เลยเนาะ
แบบชาวบ้านบ้านพ่อแม่พี่น้อง
โทรศัพท์หยังก็บ่มีเนาะ
อยู่แบบ โดยอยู่ไปแบบชื่อๆอยู่ไป
<laughs> เอ
ไปมีหยังกิน
อ
เรื่อยๆน่ะโดย
ไปเนาะ
อยากอยากมีอยู่ว่าโทรศัพท์อยากได้
อยากมีอยู่แต่บ่มีเงินซื้อ
โอ
อ๋อ้เพราะว่าอยู่ในบ้านก็จักสิเฮ็ดเวียกเฮ็ด
โดยโดยโดย
เออบ่จักความหาเออ
งานหยังเนาะเอื้อย
อื
คันคือหาคือว่าแล้วพอได้แต่กินเนาะมันบ่พอ
มโดยโดยโดย
โดย
สิได้ฮอดปานนั้นเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าในบ้านเราก็คือบ่คือไปทำงาน
ตั้งแต่เลิกกับอันแฟนมาเนี่ยก็บ่เคยที่ว่าจะไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ไสอยู่บ่
อยู่ต่างประเทศ
อืมยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
โอ
ก็บ่ได้คิดอยากไปอยู่บ่
้โดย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 
อยากไปอยู่บ่มีเงินไป
บ่มีเงินต้องเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังอีกเนาะ
เออบ่
บัตรก็ยังบ่
เจ้า
มีเงิน
ทันมีบ่
อืมยังบ่มี
อ๋อแต่ก็คิดอยากเฮ็ดไปอยากไปอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
อืม
อยากไปอยู่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โอ
โอ
สมมุติว่าผู้
้
้
บ่าวไทยมามักนี่ก็เจ้าก็ต้องได้เฮ็ดวัดได้สมมุติว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำนี่เนาะ
โดยโดยโดย
ต้องได้เฮ็ดวัดไป
โอ้
สำบายเพิ่นเฮ็ดให้ก็ไป
โดยก็ยินดี
โดย
เบิ่งแล้วทรงสีขยันเนาะเบิ่งเนาะเบิ่งลักษณะร่างกายนะเนาะ
ไปเนี่ย
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคุมื้อ
เพิ่นก็ขยัน
แม่น
เนาะเอ้ยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดคุมื้อเนาะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่าเกี่ยวข้าว
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อ
ใหญ่งัวใหญ่ควายนำมันนั่นเนาะแต่เนาะ
ข้าวก็เกี่ยวดนเติบแล้วบ่เอ้ย
เออโลนแล้ว
แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะ
มีแต่มายิงเนาะเฮือนเจ้าแบบคือเห็นแต่มายิง
เออ โดยมีแต่ผู้หญิง
หาบเข้ากันสามคนเดี๋ยวพอดีทีมงาน
อืม โดยโดยโดย
โดย
เฮามาเห็นเด้
สามคน
โดยก็เพิ่นเห็นเอื้อยเพิ่นก็กำลังหาข้าวอยู่เนาะก็รบกวนเวลาเอื้อยเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม คนที่ว่าครอบครัวที่มีห้าคนนี่เฮือนเจ้าน่ะมีมีโสดเบิดบ่หรือว่าจังใด
โสดนะผู้หนึ่งน้องชายเลย
โอ้โสดผู้หนึ่งพอน้องชาย
น้องชายเนาะ
โดยโดยน้องชายผู้หนึ่ง
แล้วก็กับเอ่อสาวศิลาเนาะคนหนึ่งเนาะ
กับเจ้าเองเนาะ
โดย โดยโดย
โดยก็คือสองคน
แล้วนอกนั้นเพิ่นก็มีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
มีครอบครัว
เพิ่นไปทำงานเออ
มีแล้วก็แบบเพิ่นอยู่บ้านเบิดบ่
อืม
เอออยู่บ้าน
โอ้
อยู่บ้านเบิดทุกคนเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็อยู่นี่บ่คือว่าแยกไปอยู่เฮือนไผเฮือนมันเฮ็ด
เพื่อนไปเพื่อนมัน
อ๋อเพิ่นก็แยกซ้ำไปสร้างครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ตอนนี้ก็ยังแต่น้องคนนี้แหละยังบ่ทันได้มีเนื้อคู่
โดย โดย
โดย
หรือว่าหาหาอยู่บ่อันนั้นอันผู้บ่าวนะหาอยู่บ่หรือว่าบ่ได้หา
หาอยู่
โอ
ก็คืออยาก้มีอยู่เนาะ
ก็หาก็จักสิหาไปเนาะ
คิดอยากมีแต่บ่มีโทรศัพท์
มันคืออึดแท้เนาะเข้าไปใส่กันเบิดเนาะ
ก็แบบเฮาอยู่แต่เฮือนแต่หยังแบบนี้เนาะ
แต่มันบ่มีเออแบบอยู่แต่เฮือนบ่ได้ออกไปข้างนอกเลย
โอ้
อยู่บางเทื่อก็อยู่ไร่อยู่นาก็เฮ็ดเวียกเนาะ
คืออึดแท้เข้าไปเที่ยว หรือว่า
ถ้ามีโทรศัพท์อาจจะมีเพราะว่า
โดย
โอ้ลมกับทาง
เพิ่นน่ะบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดย
เฟซทางไลน์เนาะ
ยากตัวนี้แหละยากการสื่อสารนี่แหละ
ยากเลย
อืมโดย
โดย
เพราะสมัยนี้พวกเฮาต้องมีโทรศัพท์แบบจะได้โอ้ลมไปทั้งหลายคนกันเนาะ
โดยโดยโดย จ้าจ้า
โดย
โดย
อยากไปหยังก็ยากอ่ะ
แม่น
แม่น
โทรศัพท์บ่มีโดย
แม่น
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีเอ่อ ผู้จับจองหัวใจเนาะตอนนี้
โดย
ยังว่างยังว่าง
ก็ยังว่าง
โดย
เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เป็นโสดมาก็ดนนานแล้วเนาะก็
โดย ก็
โดยโดย
สามปี
สิสาม
โดยโดย
แล้วเนาะ
ปีพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
สาม
โดย
ก็คือว่ายังบ่มีไผมาจับจองหัวใจเพิ่นอยู่เนาะ
อายุเพิ่นก็ยังบ่ได้หลายเพิ่นก็อยากสร้างอยากสาต่อไป
โดย
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ้าเอาถ่ายทำลงไปได้ก็สิอาจสิบ่เกินมื้อแดง
โดย
<laughs> ก็มีคนมาจองแล้ว
ก็ถ้ามีโทรศัพท์ก็มีคนมาจองเนาะ
โดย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 
โดย
แต่ยากตัวที่บ่มีโทรศัพท์นี่แหละ
อ่าจังใดก็
แม่น
ถ้าผู้ใดใจดีอยากกันชนใจเพิ่นก็ล้มโอ้ล้ม
แม่นแม่น
โดย
ได้เนาะ
โดย
โดย
จังใดก็ทางน้องเพิ่นนี่ก็ใจดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นสาวโสดเนาะ
โดย โดย
ก็ยอมที่ที่ว่าสิเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เนาะ
โดยโดย
โดย
ทางเฮือนของน้อง
โดย
ยอมจากครอบครัวไปได้เนาะ
เพิ่นก็ โดย เพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็บ่ค่อยยุ่งยากปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
มีคนดูแลอยู่เนาะ
ไปไทยเพิ่นก็ไปได้เนาะไป
โดยแม่
โดย
ลาวเพิ่นก็ไปไล่พ่อแม่
ขอโทษขออภัยนำเสียงเพลง
แม่น
พี่น้องเอ้ย
หลายๆเด้อพ่อ
แม่น
โดยเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง
พี่น้อง
เพิ่นเปิดเพลงเนี่ยเนาะแต่ก็
ก็อยู่ไกลอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าตู้เพิ่นน่ะสิแห้งเนาะดัง
เสียงดังเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นใส่โทรโข่งมา
ดังแห้งเนาะพี่น้อง
<laughs> โดยประมาณกิโลพุ่นแหละเนาะเสียงตู้เนาะ
โดย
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 อืม
ก็ดังเนาะ
โดย
กะเจ้าพวกเจ้าสิไปเกี่ยวอันเข้าต่อบ่คือว่าขนบ่มื้อนี้
ยังมันข้ามยังคนแหละ
โอ้
อ๋อยัง
เกี่ยวยังบ่
คน
คนเนาะ
คนเนาะ
อันยังเหลืออะไรวะเอ่ย
โดย ยังเหลือเจ็ด
บ่ได้มัดมัดก็มัดเองบ่มัดนะ
โอ้
มัดเองมัดแต่ก็
มัด
โอ้
หาบเอง
มัด
โดย
อ๋อหาบกะไกลอยู่บ่เอ่ย
เองหาบเองเนาะ
พุ่นนะผูกกกม่วงพุ่นใด
อื
โอ
กก้ม่วงพุ่น
ก็ไกลเติบเนาะ
มโดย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 
โดย
เอามาไว้อยู่ภาคหวยพี่
โดย
โอ้
ข้ามห้วยอีกได้พ่อแม่พี่
ข้ามหัว
หาบหวยมา
น้องเอ้ย
อีกพ่อพี่น้อง
อีกเออหาบไปกกม่วงมาพี่
ย่างขึ้นห้วยข้ามห้วย
โดย
โดยโดยโดย
โดย
อืม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้โอ้ร่มกันกับเพิ่นก็เฮิงเติบเลยก็ฮู้เรื่องเลยเนาะเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์สื่อสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็อยากมีผู้บ่าวเพิ่นก็เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะถ้ามีผู้บ่าวพังใดมาจีบเพิ่นหรือว่าพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศเพิ่นก็ยอมรับเบิดเนาะถ้าสิเอาเพิ่นไปอยู่นำหรือว่าไปสร้างครอบครัวอยู่ไสเพิ่นก็ยินดีสิไปนำได้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ขัดข้องหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวสีดาก็เนาะ ก็เฮาก็สิได้ร่ำลาเพิ่นให้ลงเพิ่นลงคนเข่าต่อเนาะยันว่าเข่าเพิ่นยังหลายเนาะ ก็เฮาสิได้มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นพอได้ซื้อน้ำเย็นๆกินเนาะ
คุณหลายๆ
โดย
โดย
สบายดี
สบายดี
เฮาก็ไล่โอ้ร่มกับสาวศิลาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวศิลาขึ้นก็เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่พี่น้องเอ่ยแต่ว่าขึ้นน่ะขาดอย่างหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ่ยขาดโทรศัพท์ การสื่อสารเนาะเพราะว่าขึ้นกับบ่มีโทรศัพท์สื่อสารขึ้นก็เลยบ่มีผู้บ่าวพ่อแม่พี่น้องเอ่ยแต่ขึ้นก็เปิดใจเนาะถ้าผู้บ่าวท่านใดอยากจีบอยากล้มโอ้ล้มขึ้นกะมาล้มไล่เนาะพ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะกับทีมงานให้ทีมงานเขาพามาก็ได้เนาะพาอยากมาจีบมาล้มมาโอ้ล้มขึ้นเนาะก็อยาก เพราะว่าขึ้นมามีโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ่ยกะ ถ้าผู้บ่าวท่านใดมักหรือว่าสนใจอยากไปสร้างครอบครัวเนาะอยู่พังไทยหรือว่าอยู่พังลาวเนาะเพิ่นก็ยินดีสิเป็นสิไปน้ำเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปสร้างครอบครัวไปใส่เพิ่นก็ไปน้ำได้เบิดเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ขัดข้องหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ไปสร้างอยู่ใส่ก็ได้ไปทำงานอยู่ใส่ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีลูกมีเต้าลูกเพิ่นก็มีแต่เสียชีวิตไปแล้วเนาะก็เลิกกับสามีเพิ่นไปได้เรียบร้อย ก็เพิ่นอยู่ตัวคนเดียวก็พ่อกับแม่เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดหน้าสาวบ้านๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวสีดา ก็อาจจะมาดินมาโลโอ้ล่มกับโอ้ล่มได้เนาะ กะสาวาสกับบ่มีอย่างไรกะสาวาสกะสิได้ล่ำลาเลยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาส เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตามสาวาสเบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะถ้าสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี สาวาสเนาะ กับสาวาสก็ได้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง